สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผมวันนี้ผมก็จะพา มาดูทุเรียนที่ว่า ฝนตกครับ ฝนตกน้ำท่วมโคนทุเรียนดินแฉะแล้วก็ระบบราก เริ่มไม่ดีครับใบใบออกเหลืองๆครับฝนตกมาเป็นเดือนครับตกเกือบทุกวันทุกวันแล้วครับ ทุเรียนแช่น้ำ นานๆก็ ใบก็จะเหลืองนะครับ ครับใบเหลืองนะครับ แล้วก็ จะไปแก้ไขกัน บำรุงรักษากันครับผม อันนี้ก็จะมีอยู่ สองต้นครับ สองต้นสามต้น น้ำขังเป็นเดือนๆเลยครับผม นี่ครับใบก็จะเหลือง เหลืองอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการแก้ไขกันครับ รักษา รักษากันอีกต่อไปสักอีกประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็คงจะฟื้นแล้วครับฝนตกทุกวันเลยครับ ตกทุกวันทุกวันเลยวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวก็จะมาฉีดยาพ่นยารักษารากรักษาโคน พ่นเชื้อลงเชื้อราฆ่าเชื้อไปครับ อาจจะมีเชื้อราลงนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ มีสอง สองสามต้นครับ ต้นนี้อีกหนึ่งต้นครับ ต้นนี้อีกหนึ่งต้นครับ สามต้นครับอันนี้ก็ ฝนเพิ่งจะหยุดไป แล้วก็มาฉีดยา บำรุงดูแลรักษากันต่อไปครับ ต้นที่ ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรไปครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยครับก็ต้อง ระวังครับ ตัวนี้ก็พวกเพี้ยมั่งแมลงมั่งครับหน้าฝนฉีดไม่ทัน ก็อาจจะมากินใบลงใบมั่งครับ ส่วนพวกนี้ ที่อยู่เหนือน้ำขึ้นมาหน่อยก็ไม่เป็นอะไรครับ ที่อยู่ที่ต่ำก็ใบเหลืองๆไป ครับก็ให้เดินเดินดูครับ ต้นไหนไม่มีปัญหาก็ สวยงามดี ต้นไหนมีปัญหาก็ดูแลรักษากันต่อไปครับ การปลูกทุเรียนการทำทุเรียนมันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิดเลยครับผม ดูแลรักษากันยาก ตรงนี้อยู่เหนือน้ำขึ้นมาหน่อยก็โอเคครับใบ สวยอยู่ครับ พาเดินดูไปครับ ทุกต้นแต่ละต้น ต้นไหนไม่เป็นก็ โคนไม่เป็นไรก็ไม่ได้แช่น้ำก็โอเคครับสวยอยู่ ต้นไหนที่โคนแช่น้ำนานๆก็ รากจะเหลือง รากระบบรากจะเสียครับ ต้นก็จะเหลืองแบบนี้เลยครับ นะครับเดี๋ยวเราก็ดูแลรักษากันต่อไปครับผม นี่ครับเหลือหนึ่งเดือนมาดูกันใหม่ครับ ครับวันนี้วันที่สาม เดือนสิบเดือนตุลานี่นะครับสามเดือนตุลา สองห้าหกสี่แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือน เรามาดูต้นนี้กันใหม่ครับจะล่วงหรือจะรอดครับผม เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับตรงไหนผมฉีดยาพ่นยาแล้วผมก็จะ บอกครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม นี่ครับทุเรียนแช่น้ำนานๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อีกหนึ่งเดือนมา ดูกันไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ครับ